กุญแจ หก ดอกสู่ความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ Knowledge คือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ บริษัทสินค้าแผนการตลาดการตอบข้อโต้แย้ง ความรู้คือยานพาหนะที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ M คือการมีเป้าหมายชีวิต คุณวุฒิ Active คือการรักษาสถานะ Active ทุกๆ เดือน Action คือการลงมือทำตามระบบ สาม สี่ ห้า Leadership คือความเป็นผู้นำ ทำงานพื้นฐานสม่ำเสมอ รู้วิชาคน พูดแนวคิดคุยสร้างใจเป็น มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อความสำเร็จ Organization มีองค์กรธุรกิจ มีโครงสร้างสายงานที่ถูกต้องสำหรับการขึ้นตำแหน่งคุณวุฒิ เข้าใจวิธีและรู้แนวทางการต่อสายงาน เชื่อในพลังแห่งการทวีคูณ Volume มียอดธุรกิจ ยอดที่เกิดจากการแนะนำลูกค้าใหม่ และการบริโภคส่วนตัว Evaluation การวิเคราะห์ประเมินผล เพื่อแก้ไขปัญหาวางแผนหรือปรับเปลี่ยนวิธีการ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย กุญแจนี้ยี่ห้อ คอโล ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ แจกคอร์สออนไลน์ เจ็ดคิดแปดทำเก้าเชื่อเพื่อแม่ค้าออนไลน์ ดูจากวิดีโอสั้นๆ ยี่สิบสี่ เรื่องลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอ